สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Nine of Swords นะครับ หรือว่าไพ่9ดาบเข้ามา ไพ่ใบนี้เห็นภาพของการที่เคยมอบสิ่งดี มอบของขวัญให้กับความรักของกันและกัน ฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนายน ตั้งแต่วันที่15ถึง30 มิถุนายนเนี่ย เหมือนกับใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับเราเคยรักเคยใส่ใจ เคยมอบความรู้สึกหรือการดูแลใครสักคนหนึ่งเหมือนกับเรามองเขาเป็นคนที่มีค่า เรามองเขาเป็นสิ่งที่มีค่าของเราอะก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับการดูแล support เขา เช่นคุณอาจจะมีการ support เขาทุกเดือน มีการส่งความช่วยเหลือ มีการมอบความรัก มีการทำสิ่งดีให้กับคนที่คุณรัก แต่เห็นไหมครับว่าเหมือนกับเรานึกถึงภาพความทรงจำในการที่มองผ่านกระจกไปอะ เหมือนคุณพอมองย้อนกลับไปแล้วเหมือนกับเห็นเงาสะท้อนแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมามีความทรงจำที่เฮ้ยมีความรักมากนะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันมากนะ มีความรู้สึกที่เคยดูแลเคยช่วยเหลือกันมากนะ แต่มันก็ได้ความเจ็บปวดเสียใจที่ตอนนี้เก้าดาบมันเหมือนกับมองเพียงแค่เงากระจกอะ เพราะเหมือนกับไพ่ของเก้าดาบหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับทำได้แค่เพียงแค่มองผ่านกระจกมองผ่าน เขาเรียกว่าอะไรมองผ่านความทรงจำต่างๆ ชั้นไพ่เก้าดาบที่นี่ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยนะครับ มีไพ่ของไพ่เดทเข้ามา มีการที่เขาอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่จะจบหรือตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงไปครับชั้นไพ่เดทที่นี่หมายความว่าดอกไม้ที่เขาเคยให้คุณหรือความรักความรู้สึกดีที่เคยได้รับต่อกันและกันเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ตายจากกันหรือเปลี่ยนไปอ่ะ ชั้นเดทในที่นี้หมายความว่าคนรักของคุณอาจจะมีการที่เดินจากคุณไปทิ้งคุณไปนะครับ หรือ เก้าดาบการนอกใจนะครับ การที่เหมือนกับไปเลือกสิ่งที่มีราคาความรักมากกว่า ก็เลยตอบไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับเขาตีราคาความรักของคุณเนี่ยต่ำเกิน เขาตีราคาความรักของคุณไม่มากพอนะครับ และไพ่เก้าดาบกับไพ่เดทที่นี่หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนรักของชาวราศีทุกท่านเนี่ยจะเหมือนกับ ไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าความรักนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงหรือตายจากเราไปหรือเลือกที่จะทิ้งเราไปนะหลายคนมีไพ่เดทเข้ามาหมายความว่าเหมือนกับเราได้ทำได้แค่เพียงไว้อาลัยทำได้เพียงแค่นึกถึงความทรงจำดีๆ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันเดทไปหมดทุกอย่างมันจบไปหมดแล้ว อาจจะมีความรักที่ยังถือดอกไม้อยู่เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนึงยังถือดอกไม้อยู่ชาวราศีธนูหลายท่านยังคงถือดอกไม้ของกันและกันอยู่นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เคยมีความรัก เคยมีความรู้สึกดีต่อกันและกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกอย่างเนี่ยมันจบไปเพราะเขามีไพ่ของ8ดาบครับ ไพ่8ดาบคือการมอบความรู้สึกที่เขาอาจจะไปรักสิ่งอื่น การทิ้งคุณ เพียงเพราะเขาอาจจะไปเจอความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรไปเจอทางที่ไปต่อทางที่รอด ก็ได้ปล่อยให้คุณเนี่ยเป็นไพ่เดทกับไพ่8ดาบ ปล่อยคุณในที่นี้หมายความว่าปล่อยให้เรา ตายอยู่ตรงนี้ปล่อยให้เราเจ็บอยู่ตรงนี้เจ็บเจียนตายอยู่แบบนี้ นะครับ มันเหมือนกับมันคิดว่าจะตายจากกันไป คิดว่าสุดท้ายจะอยู่กันจนแก่ตาย แต่ที่ไหนได้กลับทิ้งไว้กลางทางกลับทิ้งเราเหมือนตายทั้งเป็นกลับปล่อยให้เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เหมือนกับตายทั้งเป็นนั่นเองครับ ชั้นไพ่9ดาบกับไพ่8ดาบทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความเจ็บปวดเสียใจที่คุณได้รับในวันนี้ แม้ว่าคุณจะได้รับก็จริงนะแต่ความรักต่างๆที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันยังคงอยู่ผมขอทำนายให้แบบนี้แต่ไพ่9ดาบกับไพ่เดทหมายความว่าไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปอ่ะวันนี้อะไรก็ไม่แน่สักอย่างวันนี้จากคนที่เคยรักเคยดูแลเคยรับความรักเคยมอบสิ่งนี้ต่อกันเนี่ยเหมือนกับเขาเหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะไปเลือกสิ่งอื่นนะครับมากกว่าคุณไปเลือกเงินทองไปเลือกคนอื่นไปเลือกความรักครั้งใหม่ นะครับเลือกทิ้งคุณไว้กลางทางนะครับเพราะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นไพ่8ดาบ คิดว่าคุณจะทนเจ็บคิดว่าคุณจะผูกใจคิดว่าคุณจะไว้อะไรอยู่แบบนี้ไม่ยอมไปไหนจากเขาเนี่ยคุณก็อยู่อย่างคุณก็ยอมทนกับความเจ็บปวดที่เขามอบให้กับคุณครับ ฉันไพ่ไปที่3ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่8ดาบหมายความว่ามีคนคนหนึ่งกำลังแอบมองคุณเจ็บอยู่แอบมองคุณเสียใจอยู่นะผมเลยทำนายชาวราศีธนูหลายท่านเลยว่าคนรักของชาวราศีธนูที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยเขามีการกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมานึกถึงคุณนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถกลับมาทำร้ายคุณได้สามารถกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยจะไว้อะไรกับความรักคุณไม่ยอมสูญเสียคุณไม่ไปจากเขาหรอกคุณจะทนเจ็บทนเสียใจคุณจะรอเขาอยู่แบบนี้ ฉันหมายความว่าอะไรครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ทำนายชาวราศีทุกท่านเลยว่าคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่จบเจ็บเจียนตายเจ็บนั่นเหมือนกับตายทั้งเป็นไปแล้วอะ แต่คนรักของคุณเนี่ยเป็นไพ่8ดาบมักจะเหมือนกับผูกเราเอาไว้มักจะเหมือนกับผูกเป็นผูกกรรมไม่ยอมปล่อยเราไปมักจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยเริ่มถือเอามือกุมหัวใจเห็นไหมครับเริ่มไว้ใจเริ่มทำใจเริ่มปกป้องหัวใจตัวเองเริ่มรักตัวเองเริ่มดูแลตัวเองได้แล้ว ฉะนั้นไพ่ในที่นี้หมายความว่าชาวราศีธนูท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับมันคือการเกิดใหม่มันคือการเจ็บเจียนตายเหมือนกับเจ็บแต่จบนะครับเจ็บเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เจ็บและเลือกที่ปกป้องหัวใจตัวเองเจ็บแต่ไม่กลับไปทุกข์กลับไปเสียใจกลับไปเจ็บปวดตรงที่เดิมอีกต่อไปแล้วมันคือการที่เหมือนกับคุณหลุดพ้นเพราะมันเจ็บแล้วมันตายไปแล้วมันเหมือนกับเจ็บเจียนตายไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ไปต่อมานะครับคนรักของชาวราศีธนูมีการแอบมองแอบส่งคุณเนี่ยเพราะเขาเองมองว่าคุณเป็น Queen of Swords หลายๆคนอาจจะมองว่าคนรักของคุณนะครับเขามองว่าคุณเนี่ยไม่ดีทั้งที่คุณเนี่ยเคยรักเคยดูแลรักเขาขนาดนี้เขาเคยมีความสุขเขาเคยบอกว่ารักคุณเขาเคยแคร์คุณแต่ Queen of Swords หมายความว่าพอคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการพอคุณเหมือนกับดีเกินไปเนี่ยเขาเลือกที่จะเหมือนกับถือดาบไว้ที่คุณหมดเลยเอาดาบมาปักไว้เต็มหลังเราเลยเอาดาบมาทิ้งไว้กับเราความเจ็บปวดเอาความเหงาเอาปัญหามาทิ้งไว้กับคุณครับ ฉันไพ่ไปที่4ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าในเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่15ถึง30มิถุนายนเนี่ยชาวราศีธนูท่านคนรักของคุณที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย เวลาเขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาก็มองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นปัญหาจนเหมือนกับเปลี่ยนแปลงจนเหมือนกับเปลี่ยนไป นะครับ กลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่หลงลืมความรักของกันและกันไปแต่พอคุณเริ่มถือ หัวใจตัวเองคุณเริ่มเอามือกุมหัวใจตัวเองคุณเริ่มเลือกที่จะปกป้องหรืออยู่ได้ตัวของเราเองแล้วเนี่ย คนรักของคุณมักจะเอาปัญหาเนี่ยมาทิ้งไว้กับเราเสมอครับ ซึ่งไพ่ Queen of Swords ไปนี้ทำนายเลยว่าตั้งแต่วันที่15ถึง31มิถุนายนเนี่ยขอโทษ30มิถุนายนนะครับ ทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักที่ทำร้ายคุณไปจะมีการกลับมาเวลาเขามีปัญหาเขาจะกลับมาหาคุณ เวลาเขาทุกข์ใจจริงๆเวลาเขาเหมือนกับไม่มีทางไปจริงๆเนี่ยเขาเจ็บจริงๆเนี่ยเขาถูกทำร้ายมาเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณเสมอเลย เพราะเขา Queen of Swords หมายความว่าคนคนนี้มักจะเป็นคนที่ทำอะไรที่ไม่ได้คิดนะครับแต่พอรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจ็บแค่ไหนรู้ว่าที่ผ่านมาคุณดูแลช่วยเหลือเขามากแค่ไหนเขารู้สึกแบบนั้นนะเขาก็จะกลับมาเพราะเขาเนี่ยเจอความทุกข์ใจเจอปัญหาหลายๆคนจะมีการกลับมาถึงขั้นก้าวไม้เท้า กลับมาด้วยความรู้สึกที่เขาคิดว่าคุณรักเขาครับคุณรอเขาได้ ฉันก้าวไม้เท้าหรือออฟวานใบนี้หมายความว่าไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูหลายท่านที่เขาอยากจะบอกให้คุณเนี่ยคุณรอเขาหน่อยได้ไหมคุณรอเขาหน่อยได้ไหมคุณอย่าเพิ่งไปจากเขาได้หรือเปล่าแต่ก้าวไม้เท้าหมายความเวลาเขาไปกอดคนอื่นเวลาเขาไปรักคนอื่นเวลาเขาไปเจอสิ่งอื่นที่ดีกว่าเช่นการเงินการงานชีวิตที่เขาดีเนี่ยเขากลับปล่อยให้คุณเนี่ยอยู่นอกกำแพงปล่อยให้คุณอยู่แบบไม่มีที่อยู่อ่ะปล่อยให้คุณเหมือนกับเป็นคนดีแต่สุดท้ายคนดีไม่มีที่อยู่ทำดีแทบตายแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รัก นะครับฉันก้าวไม้เท้าหมายความว่าที่ผ่านมาชาวราศีธนูท่านกับคนที่คุณรักเนี่ยมันเหมือนกับคนที่รู้สึกว่ายังมีความรักยังอยู่ความคิดถึงก็ยังคงอยู่แต่ถ้าเกิดคนคนนึงไม่มีปัญหาเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาหาคุณเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ย ไปรอดแต่ทุกครั้งนะครับไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้ทำนายแต่ว่าคนรักของชาวราศีธนูสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าช้าหรือเร็วแต่มันจะนานหน่อยนะเพราะไพ่8ดาบกับ9ไม้เท้าเป็นเพื่อนการที่กว่าคนรักของคุณจะรู้สึกตัวรู้สึกเจ็บรู้สึกคิดได้เนี่ย9ไม้เท้ากับ8ดาบทำนายเลยว่าในช่วงของปี68ปี69หรือในช่วงของ ไม่ช้าหรือเร็วแต่มันจะช้าอยู่แล้วแหละนะครับเขาจะคิดได้และมีการกลับมาถึงขั้นแบบไหน6ไม้เท้า เขาจะคิดได้และกลับมาถึงขั้น6ไม้เท้าคือการกลับมา ร่วมเดินทางกับคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำดีกับคุณกลับมารักคุณมากขึ้น ส่วน Six of Wands หรือ6ไม้เท้าไปนี้ทำนายได้ว่าความรักของชาวราศีธนูในวันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ยคนรักที่เลิกลากับคุณไปไม่ว่าช้าเร็วก็ตามเขาจะกลับมาดีกับคุณกลับมาทำดีกับคุณกลับมาแล้วจะเหมือนกับทำดีขึ้นแต่เห็นไหมครับว่า8ดาบ9ดาบอะ มันเหมือนกับสูญเสียกันไปมันอาจจะสูญเสียความรักสูญเสียรักแท้สูญเสียคนที่มองกันเป็นคู่ชีวิตนะครับสูญเสียความรักที่เหมือนกับทำเพื่อเขาขนาดนี้ผ่านอะไรกันมาเยอะขนาดนี้ไปแล้วก็ได้นะ ใช่หลายๆคนผมขอทำนายแบบนี้นะกันว่าถ้าเกิดใครยังรู้สึกเหมือนกับไพ่6ใบนี้ยังรักและก็ยังแคร์หรือว่าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอยากให้คนรักที่เปลี่ยนไปหรือให้คนรักที่เลิกลากับเราไปหรือทิ้งเราไปหรือนอกใจไปเนี่ยคิดได้อาจจะเป็นการพยายามส่งคลิปนี้ไปหรือ6ไม้เท้า แชร์คลิปนี้ไปหน้าฟีดคุณเพราะเขามีการแอบมองแอบส่งคุณอยู่เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาอยากจะให้คุณเนี่ยรอเขาหน่อยได้ไหมแต่เขาก็กลับมานะแต่หน่อยได้ไหมเนี่ยให้เรารอก้าวไม้เท้าอะ ให้เรารอแล้วได้อะไรอะถ้าเกิดเธอรักอีกคนตั้งมากมายถ้าเกิดเธอมีกอดอีกคนนึงถ้าเกิดเธอมีความสุขเธอก็ไม่กลับมาให้ฉันรอแล้วได้อะไรนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้หมายความว่ามันคงต้องถึงเวลาที่ต้องบอกความจริงกันแล้วว่าเฮ้ยกลับมารักกันนะกลับมาเลือกกันนะไม่ใช่ปล่อยให้รอแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการรอคอยของเรากลับไม่ได้อะไรนั่นเองครับ ฉันทั้งหมดทั้งมวลไพ่ใบต่อมานะครับเป็นการทำนายความรักของชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนแล้วก็การแนะนำไพ่ของคุณเนี่ยมีไพ่6ไม้เท้าเข้ามานะครับเรื่องของไพ่6ไม้เท้าและ8ดาบหมายความว่าดวงของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ถูกทำร้ายมากๆมาแล้วอะเจ็บปวดเจียนตายไปแล้วเหมือนกับตายทั้งเป็นไปแล้วกับความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้มันเลยเหมือนกับไพ่6ไม้เท้าหมายความว่าใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าไม่กลับไปแล้วเนี่ย6ไม้เท้าคือการเดินหน้าผมบอกไปแล้วว่าข้อดีของไพ่3ใบนี้ ไพ่8ดาบไพ่เดทแล้วก็ไพ่9ดาบเนี่ยมันคือการที่เจ็บเจียนตายไปแล้วเสียใจผิดหวังแต่ไม่มีอะไรที่มันเจ็บกว่านี้แล้วทำให้คุณเนี่ย6ไม้เท้าหมายความว่ากล้าที่จะตัดใจกล้าที่จะ move on ไปเจอ6ไม้เท้าหมายความว่า Queen of Swords เห็นไหมครับกล้าที่โยนความเจ็บปวดทิ้งไม่ต้องถือเจ็บปวดไม่ต้องถือดาบไม่ต้องทำร้ายตัวเองแล้วใครหลายคนลองเจ็บลองเสียใจมากๆเนี่ยมันจะถึงเวลาที่ต้องตัดใจได้เองเมื่อน้ำตาเรามันหยุดไหลอะนะครับหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ็บจนมันชินชาไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ด้านชากับความรู้สึกตรงนี้ไปแล้วนะครับเฉยชากับความรักครั้งนี้ไปแล้ว ก็เลยทำให้6ไม้เท้ากับ Queen of Swords หมายความว่าชาวราศีทุกท่านมีเกณฑ์ที่จะตัดใจไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม move on ไม่ต้องมานั่งอยู่ในเวรในกรรมไม่ต้องมานั่งอยู่ในความผูกใจเจ็บถูกทำร้ายถูกความเสียใจถูกความคนรักเนี่ยกลับมาเพราะเหงากลับมาเพราะมีปัญหากลับมาเพราะไปไม่รอดกลับมาเมื่อสายเกินไปเราจะไม่ยอมทนเจ็บหรือทนเสียใจกับการที่เขาเปลี่ยนไปหรือทำร้ายหรือนอกใจกันครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้วเพราะทำดีสุดแล้วนั่นเองครับฉันไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของ5ถ้วยหรือ Five of Cups ทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีท่านมีไพ่ของ5ถ้วยเข้ามาเห็นภาพของคนหนึ่งที่กำลังจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่5ถ้วยคือคนรักเก่าเนี่ยถือดอกไม้มาหาคุณน่ะ ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีทุกท่านมักจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยเวลาคุณดีเวลาคุณไปได้ดีมีความสุขเนี่ยเขามักจะกลับมาหาคุณกลับมาทำร้ายคุณกลับมาต้องการความช่วยเหลือกลับมาให้คุณช่วยเหลือกลับมาต้องการความรักกับคุณแต่ถ้าเกิดคุณยังอยู่หรือเจ็บปวดหรือโดนเขาทำร้ายอยู่เนี่ยเขาก็ทำร้ายคุณอยู่แบบนั้นเนี่ย ชั้น5ถ้วยหมายความว่าการถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับรู้สึกว่ากลับไปยังเจ็บอยู่เลิกลากันไปเกิน6เดือนเกิน1ปีไปแล้วหรือว่ารู้สึกเหมือนกลับไปแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นตาอนาคตมองไม่เห็นทางที่จะไปต่อมองแล้วเหมือนกับกลับไปก็รักนะแต่กลับไปแล้วรู้สึกเหมือนกับเจ็บเหลือเกินนะรักเท่าไหร่ก็เหมือนกับมันไม่พอสักทีนึงรักยังไม่พอ นะครับมันเหมือนกับยังเจ็บยังลำบากยังเสียใจเขายังมองว่าเราไม่ดีไพ่5ถ้วยใบนี้หมายความว่าการตัดสินใจที่จะออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีไปเจอความรักที่ควรจะโดนใครสักคนหนึ่งดึงคุณเอาไว้ดีกว่า ฉันผมเลยทำนายแบบนี้ว่าความรักของชาวราศีท่านมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาดึงคุณออกมาด้วยความรู้สึกที่ว่าอย่ากลับไปเจ็บนะเห็นไหมมือเขาไม่ทำร้ายคุณเลยนะ มีคนรักปกป้องคุณมีคนรักที่อยากจะเลือกคุณ มีคนรักที่เขาเหมือนกับห่วงใยคุณเห็นไหมครับแต่คนรักที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยคุณอย่ากลับไปหาคนที่เขาทำร้ายคุณเลยเพราะคนที่เขารักกันจริงๆเขาจะต้องปกป้องห่วงใยหรือว่าดูแลกันเหมือนกับความรู้สึกที่มันจริงใจหรือหวังดีความสุขอ่ะไม่ใช่ทำร้ายกันทั้งๆที่บอกว่ารักแต่เอามือเอาดาบทิ่มแทงข้างหลังเราแต่กลับทิ้งกันแต่กลับทำร้ายกันคนรักกันไม่น่าทำกันแบบนี้คนรักกันไม่ทำกันแบบนี้นั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ของ7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands เข้ามาเป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีธนูท่านเลยว่าคนรักของคุณจะกลับมาคนเก่าแต่คุณต้องพยายามห้ามใจตัวเองหน่อยนะว่า7ไม้เท้าเนี่ยหลายคนอาจจะเหมือนกับอยากจะติดต่อคนรักอยากจะเหมือนกับส่งคลิปนี้ไปหาเขานะครับห้ามตัวเองไม่ให้รักเขาอะแต่ใจเหมือนกับ7ไม้เท้าหมายความว่าคนรักกันมากคุณเดินทางมากับเขา นะครับเห็นเขาไปกอดคนอื่นเราก็เหมือนกับยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บอยากจะทำเหมือนกับให้เขาเลือกหรือทำให้เขาเห็นเราอะ แต่7ไม้เท้าไปนี่หมายความว่าถึงเวลาที่ต้องปกป้องตัวเองแล้วเพราะคุณเดินทางมาไกลแล้วนะถึงเวลาที่ต้องหยุดพักถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับ อยู่ในที่ของเราเพราะ7ไม้เท้าหมายความว่าการสู้เพื่อตัวเราเองนะไม่ใช่อยู่ที่ของเรานะการเริ่มทำให้ตัวเองให้ดีขึ้น นะครับการเลือกที่จะปกป้องตัวเองอย่าหาเรื่องให้การเจ็บปวดเสียใจคุณเจ็บแล้วคุณร้องไห้ไปแล้วคุณเสียใจไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับเจ็บเจียนตายไปแล้วครั้งหนึ่ง7ไม้เท้าจากนี้ไปคือการสู้เพื่อตัวเราเองเพื่อไปเจอความรักที่ของเราตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราอะเราเดินทางมาตั้งไกลแต่สุดท้ายคนรักของเราเนี่ยกลับเดินจากเราไปรักคนอื่นกลับเดินไปกอดคนอื่นกลับเดินจากเราไปแสดงว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะครับทั้งที่คุณเนี่ยเดินตามหาเขาที่คุณพยายามจะง้อเขา นั้นถึงบอกไงครับว่าใครที่เลิกลากันไปยังรักกันอยู่หรือยังรอกันอยู่เพิ่งเลิกเพิ่งลาเนี่ยส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้เพื่อให้คิดได้ก่อนที่จะสายเกินไปนั่นเองครับสู้อีกครั้งนึงก็ได้นะ7ไม้เท้า The Justice ครับไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เหมือนกับคนรักที่ได้รับเวรกรรมซึ่ง The Justice ใบนี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีธนูท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนแต่วันที่ 15-30 เนี่ยคนรักของคุณเขาจะได้รับกรรมไม่ว่าช้าหรือก็ตามผมพูดไปแล้วนะครับและ The Justice ในที่นี้หมายความว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับดวงที่กลับมาดีกับคุณกลับมาเปลี่ยนแปลงกลับมาทำดีขึ้นถ้าคุณยังให้รักถ้าคุณยังมองว่าเขาแบบ ยังรักเขาอยู่ให้โอกาสกันอยู่อ่ะมันยังเป็นคู่รักคู่แท้กันอยู่นะกันแต่ The Justice ในที่นี้หมายความว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ไร้หนทางนะคุณอาจจะมองเขาเป็นรักแท้แต่เห็นไหมครับว่าคุณมีความรักที่ดีเข้ามามีความรักที่เหมาะสมกับคุณมีคู่แท้รักแท้ที่เป็นของคุณเช่นกัน ฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับมองไม่เห็นทางรักมองรักคนรักคนนี้เหมือนกับทิ้งไปแล้วเป็นคู่เวรคู่กรรมไปแล้วเนี่ยคุณก็มีคู่แท้รักแท้ได้นะส่วนคู่เวรคู่กรรมที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นรักแท้ของคุณเพราะ The Justice เพราะตัวตนของคุณเองเนี่ยแหละที่มีความจริงใจความเชื่อใจความรักแท้ให้กับใครสักคนหนึ่งไป ผมเลยทำนายว่าขอให้เชื่อมั่นในความรักแท้ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งดีต่อไปเถอะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันส่งผลให้กับชาวราศีทุกท่านเนี่ย นะครับได้เจอความรักแท้ที่เขาหวนกลับคืนมาเพราะรักแท้ของคุณ นะครับเขาอาจจะตีราคาความรักของคุณน้อยเกินไปมองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นปัญหาไปเลือกคนอื่นมากกว่าไปตีราคาความรักด้วยเงินทองมากกว่าแต่สุดท้ายเห็นไหมครับว่าเขาจะกลับมาหาความรักแท้ของเขาแต่คุณไม่ต้องกลับไปแล้วก็ได้นะเพราะ The Justice หมายความว่าคุณหลุดพ้นจากเวรกรรมแล้วไปเจอความรักแท้ของคุณที่มันคู่กันที่มันเหมาะสมกันมากกว่าที่จะกลับไปร่วมทุกข์กลับไปลำบากกลับไปเสียใจอีกทำไมทั้งที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยลำบากเคยเสียใจเคยต่อสู้เพื่อเขาไปแล้วนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมา ใบสุดท้ายคือไพ่ Nine of Cups ทำนายเลยว่าบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านนะครับจะเป็นไพ่ของ9ถ้วยจะเห็นภาพของคนที่เข้ามากอดคุณเห็นไหมครับวันที่คุณทุกข์ใจวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ย นะครับรักเขาจริงเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรักเขาจริงครับเขาเลยคิดว่าเขาสามารถกลับมากอดคุณเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับไพ่เป็นที่การบอกเลยว่าคนรักของคุณเขาไงเขากลับมาหาคุณแหละเพราะเขารู้ว่าเขาเคยหลอกคุณไปแล้วเคยทำร้ายคุณไปแล้วเคยโกหกคุณไปแล้วแต่คุณก็รักเขาด้วยความจริงใจเห็นไหมครับคุณหยิบถ้วยทองให้เขาว่าเขาอยากได้อะไรคุณก็ให้เขาแม้กระทั่งหัวใจแม้กระทั่งความรักแม้กระทั่งเงินทองมากกว่าความรักก็ชีวิตของคุณแล้วนั่นเองครับ ซึ่ง9ถ้วยที่หมายความว่าผมเลยทำนายว่าบทสรุปความรักของชาวราศีทุกท่านเนี่ยอย่าโดนคนนี้หลอกอีกถ้ารู้ว่าคนรักของคุณกลับมาแล้วเขาจะหลอกคุณหรือว่าเขาหลอกคุณของคุณไปแล้วครั้งเดียวเนี่ยไพ่9ถ้วยคือบอกว่ารักได้ครั้งละคน รักได้ครั้งละคนนะครับเชื่อใจได้คนละครั้งนั่นเองครับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นอย่ากลับไปหาคนที่เขาหลอกลวงเราหรือว่าโกหกนอกใจเราเพราะ มันเหมือนกับทำลายความรักความเชื่อใจรักแท้กันไปแล้วอะนะครับอย่ากลับไปหาคนที่เขาทำลายรักแท้นั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ของไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยว่า Puss in Boots นะครับหรือ Wish คือการเหมือนกับใช้ความคิดของตัวเองใช้ความฉลาดของตัวเองนะครับและเหมือนกับออกเดินทางด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราอย่าไปกลัวการเดินทางอ่ะการเดินทางมันทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น ฉะนั้นความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณได้รับในวันนี้มันจะเปลี่ยนแปลงให้คุณเนี่ยได้เจอความรักที่ดีๆได้เจอการเดินทางที่มันเป็นของเราเหมือนกับ Puss in Boots อ่ะเขาเดินทางไปตั้งไกลจนสุดท้ายเขาได้พบเจอแม่ครอบครัวของเขาเพื่อนของเขาสหายของเขา คุณก็เช่นกันคุณก็จะพบเจอความรักแท้ของคุณ นะครับครอบครัวของคุณที่ที่เป็นของคุณเช่นกัน นะครับออกเดินทางออกผจญภัยคิดซะว่าเราได้เรียนรู้กับความรักที่มัน ไม่ดีก็ต้องเจอคนไม่ดีเป็นธรรมดาระหว่างทางนะครับขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ